สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วันนี้เราก็ไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้ครับเราจะมาบอกข่าวดีครับ คือเงินครับที่ได้จากประกันสังคมเข้าบัญชีแล้วครับ ทำยังไงอะครับ เป็นคำถามที่ผมเคยสงสัยเหมือนกันนะว่า หลังจากที่เราลงทะเบียนครับ การว่างงานแล้วเนี่ยรายงานตัวเรียบร้อยเนี่ยภายในกี่วันเราถึงจะได้เงินเนาะ คลิปนี้ครับมีคำตอบครับ เพื่อนๆตั้งใจฟังเลยนะครับ เราต้องเกริ่นอย่างนี้ครับว่าเดิมเนี่ยเราเคยจัดทำคลิปก็คือลงทะเบียนว่างงานออนไลน์นะ ใครที่ยังไม่เคยชมครับ หรือสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ตรงนี้ นะครับ ต่อมาเนี่ยผ่านมาสักประมาณ สามสิบ วันนะ เราก็จัดทำคลิปเรื่องการรายงานตัวผ่านออนไลน์นะครับ ใครที่ยังไม่รับชมหรือต้องการรับชมย้อนหลังก็ดูได้ทางนี้เหมือนกันเนาะ มาถึงวันนี้ครับ เป็นวันที่ สิบ สิงหานะครับ หลังจากที่เรารายงานตัวไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาแล้ว มาถึงวันที่ สิบ เนี่ย ระยะเวลาก็ประมาณ ห้า วันนะครับ วันนี้ครับเป็นวันที่เราได้รับเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เงินที่เข้าบัญชีเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราได้ทั้งหมดกี่วัน คิดเป็นเงินเท่าไหร่เนาะ เราก็เลยมานั่งคิดอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ไปหาข้อมูล แล้วก็มีการถามประกันสังคมว่า หลังจากที่เราออกจากงานเนาะ มีผลคือ เจ็ด วันแรกเนี่ย เคสนี้เราเล่าจากประสบการณ์แล้วกันครับ เรามีผลคือวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ นับไป เจ็ด วันก็คือไปตรงวันที่ เก้า กรกฎาคม ในช่วง เจ็ด วันเนี้ยเราจะไม่รับเงินชดเชยวันละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เราจะได้รับเงินเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เป็นจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสอง วันเนาะ คูณ สามร้อยห้าสิบ อันนั้นคือเงินก้อนหนึ่งที่เราจะได้นะครับ และเดือนนี้เรารายงานตัวอีก ห้า วันนะครับ ก็คือคูณ สามร้อยห้าสิบ เบ็ดเสร็จครับ เราก็ได้รับเงินประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัน คูณ สามร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินประมาณ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วเราจะมาบอกอีกประเด็นหนึ่งครับที่เพื่อนๆน่าจะต้องรู้ไว้นะครับ ก็คือว่า การรายงานตัวออนไลน์เนี่ยสามารถทำได้ล่วงหน้า เจ็ด วัน หรือหลังจากที่ครบกำหนดไปแล้ว เจ็ด วันนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะรายงานตัวล่วงหน้าทำได้ไหมทำได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณเนี่ยจะได้รับเงินเนี่ยแค่วันที่คุณรายงานตัวเท่านั้น หมายความว่า ถ้าเราต้องรายงานตัววันที่ ห้า สิงหาคมเนาะ แต่เราอะไปรายงานตัวล่วงหน้า เจ็ด วัน สมมติ เจ็ด วันล่วงหน้าเราอาจจะไปรายงานตัววันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ เคสเนี้ยเราจะได้เงินยังไง เราจะได้เงินก็คือว่าเดือนกรกฎาคมที่เมื่อกี้ผมบอกนะ วันที่ สิบ กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยได้รับเงินมาแล้ว ยี่สิบสอง วัน วันที่ หนึ่ง สิงหาคมคุณได้อีก หนึ่ง วัน ก็คือคุณจะได้ทั้งหมดเนี่ยเป็น ยี่สิบสาม วันนะครับ แต่ถามว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยช่วงแรกคุณอาจจะรับน้อยกว่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าภาพรวมคุณตกงานหรือออกจากงานนะครับ ตามเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยคุณก็ได้รับตามจำนวนวันที่เขาระบุไว้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆครับดูคลิปแล้วครับยังมีข้อสงสัยนะสามารถคอมเมนต์มาสอบถามใน คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับและเห็นว่าคลิปเรามีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์นี้ครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องของทุกคนเลยนะครับและกด Subscribe ให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีของเราครับและเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย